ฉันเปิดกระจกไม่ได้เลยเราเหลือแค่สองทาง ต้องเอายาซ่อนไว้ในร่างกายหรือสูดเข้าไปโอเค พากย์หนังมันมีหลายอย่าง พากย์เป็นพากย์ได้พากย์ดี พากย์เป็นเด็กมาพากย์พากย์พากย์เป็นได้แล้วพากย์ได้สามสี่เรื่องพูดคล่องพากย์ได้แล้ว แต่พากย์ดีอะ
ชวนไปเตะบอลเนี่ยนะ ใช่พี่รองใช้เท้าขี่พายุทะลุฟ้าของ
หนังบางเรื่องมาไม่สนุกเลยนะแต่ถ้าคนคนนี้พากย์เนี่ยสนุกแน่นอน
นางนี่ถึงกับพูดถึงเนี่ยเป็นเมียมาเซลัส รู้ไหมมาเซลัสคือใคร
ผมจะใช้ความรู้สึกแบบคนดูหนัง ถ้ามันทำอย่างนี้อยากจะพูดแบบนั้นนะ
ถ้านายครึ่งจีนเนี่ยฉันก็ครึ่งมืดแล้วมั้งเราเพื่อนกันแต่ฉันเจ๋งกว่า
ฉะนั้นการทำงานรอบหนึ่งผมจะทำเรื่องหนึ่งผมต้องดูหนังประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งคนเดียว อืม มันเลยมันเลย อิ่มมากเลย เหมือนผมเคยดูหนังหลายเรื่องตอนเป็นเด็กนะ โอ้โหโคตรมีความสุขเลยพอมาดูใหม่ทำไมมันเชยอย่างนี้วะทุกอย่างมันต้องมีเวลาของมัน เรารักมัน แต่เราคิดว่าเราก็คงจะไม่อยู่กับมันไปจนเดินขาเดินไม่ไหวไม่ได้ไปเที่ยวแล้วนะ เมื่อถึงเวลาก็แค่จดจำสิ่งที่ดีๆเอาไว้ บางสิ่งบางอย่าง มาทำใหม่ในชั่วโมงนี้อาจจะไม่ดีเท่าเก่าก็ได้
นี่วินเซนต์ ฉันกำลังเดือดร้อนมากเลยเพื่อน แค่เตะบอลน่ะไม่ใช่ไปรบนี่นะ
สวัสดีครับผมปริภัณฑ์ วัชรานนท์ ทีมพากย์พันธมิตรครับผม The People ภูมิใจเสนอ ทีมพากย์พันธมิตร ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
โอ้ แม่งปากศักดิ์สิทธิ์กระดอนกลับมาหาเราจริงๆด้วย
ทำไมถึงคิดฆ่าตัวตาย
กูไม่ได้คิด
อืมอยากพากย์หนังตั้งแต่อยู่หาดใหญ่อะ แล้วเมื่อก่อนโรงหนังก็จะมีรถแห่หนังรถแห่หนังก็จะมีชื่อหนังข้างๆวาดคัดเอาเป็นดารงดาราอะไรเงี้ยแล้วหน้ารถแห่จะมีชื่อนักพากย์ซึ่งใหญ่มากแล้วเราก็จะไปดูหนังแล้วเราก็จะมองแต่ไฟในห้องห้องฉายมันมีแสงส่องออกมา ข้างห้องฉายจะมีห้องเล็กๆมีช่องเล็กมีหัวคนสองหัวโผล่ขึ้นมา เป็นนักพากย์ แล้วเรารู้สึกว่าคนสองคนนี้เก่งมากอ่ะเขาทำให้คนทั้งโรงหนังเนี่ยหัวเราะร้องไห้ตื่นเต้นโกรธเกรี้ยวไปกับเขาได้หมดเลยเมื่อก่อนความเป็นนักพากย์เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากหนังบางเรื่องมาไม่สนุกเลยนะหนังเล็กๆธรรมดาแต่ถ้าคนคนนี้พากย์เนี่ยสนุกแน่นอน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เอาแล้วไงมีแต่คนขาวทั้งนั้นเลยเหมือนเดิมนะ เมื่อก่อนเขาจะมีแบบครูพากย์ลักจำ มันไม่มีโอกาสที่มานั่งแบบ มานั่งสอนนะคุณพากย์ทีละคำนะพูดอย่างนี้อารมณ์อย่างนี้ไม่มีต้องไปเสี่ยงเอาตามโรงเลยหิ้วหนังมาปั๊บก็ไปพากย์เลยฉันขายแต่ของดีทั้งนั้นน่ะห้ามโดนข้อหาค้ายาในจีนเด็ดขาดนะไม่งั้นถูกส่งกลับหรือไม่ก็จำคุกชั่วชีวิตเลยนะน้าคนหนึ่งชื่อน้าปื๊ดแกจะเป็นคนซื้อกากฟิล์มหนังเก่าๆแกก็มาถามว่าอยากพากย์หนังไหม ก็อยากอยากเป็นฮะไปกับน้าสิไม่เคยเป็นเลยนะบอกก็ก็ไปลองดู หนังอินเดียที่แกซื้อมาเรื่องสายน้ำวิปโยคหนังอินเดียมันความยาวมันจะร่วมสามชั่วโมงแต่เมื่อหนังมันถูกใช้ฉายมาทั้งสายทั้งประเทศไทยแล้วเนี่ย ก็จะเหลือฟิล์มไม่ครบ หนังก็จะกระโดดไปกระโดดมาเดี๋ยวโต๊ะมาดูน้าภาคโรงนี้หนึ่งรอบนะ แล้วรุ่งเช้าโต๊ะไปอ่าวลึกเหนือจังหวัดกระบี่ไปถึงในทุ่งประมาณห้าโมงเย็นพอหกโมงเย็นเนี่ยพายุเข้าไฟดับทั้งเมืองไม่ได้ฉายยังไม่ได้ดูหนังเลยนะแค่จับบทรูปๆบทรุ่งเช้าตื่นมานะปื้อก็บอกโต๊ะไปอ่าวลึกเหนือคนเดียวเลยนะน้ามีธุระที่หาดใหญ่นัดเขาไว้แล้วอ้าวหนังยังไม่ดูเลยอะ โต๊ะไปพากย์เลย ไม่รู้เรื่องการพากย์หนังว่าเป็นยังไงมายังไงเลยแต่อยาก อยากเป็นนักพากย์แล้วโอกาสมันไม่มีแล้วอะไปนั่งรถจากนครไปอ่าวลึกเหนือ นั่งท่องบทไปตลอดทางเลยอ่านมาตลอดทางแต่หนังยังไม่เห็นเลยแม้แต่รอบเดียวคุณคิดดูสิ หนังแล้วหนังมันไม่สมบูรณ์อ่ะ คือมันเป็นความทุรนทุรายแบบตะกุยตะกายพากย์อ่ะพากย์พากย์พูดอย่างเดียวอ่ะ คนก็โห ก็พากย์ หนังได้สี่ม้วนเลยสองม้วนอ่ะบทพากย์หมดแล้ว เมื่อก่อนเขาจะขายโอเลี้ยงกาแฟเขาใช้กระป๋องนมอ่ะพอหมดแล้วก็จะเจาะเจาะฝาห้อยเชือกแล้วก็ส่งกาแฟในในนั้นแล้วคนก็ซื้อไปในโรงหนังไปกิน แล้วก็นั่นแหละเขวี้ยงนักพากย์เลยมึง เปี้ยงเดียวเข้าหัวนั่งร้องไห้เลยยังเด็กไง เจ้าของโรงจำได้เลยชื่อโกเต็งจำกันไม่ลืมเลยจนบัดนี้สามสี่สิบปียังไม่เคยลืมกันเลย จับไมโครโฟนมาพูดเลย ใครที่ขว้างอ่ะ ถ้าพากย์เป็นขึ้นมาพากย์ ถ้าพากย์ไม่เป็นนั่งดูเฉยๆ เอาไอ้ลูกชายพากย์ต่อ พากย์ยังไงบทหมดแล้วมึงก็ถอยบทมาแล้วก็พากย์ต่อ สายน้ำวิปโยค โคตรวิปโยคเลย The People ภูมิใจเสนอ ทีมพากย์พันธมิตร ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร พันธมิตรเริ่มใช้คำว่าพันธมิตรนี่ประมาณปีสองห้าสามหกก็สามสิบปีพอดีปีนี้ เรื่องแรกๆประมาณสายไม่รับคังคังโป้ย
เมียจ๋า
เป็นหนังจีนเข้าสงกรานต์ปีสามหกเมื่อก่อนอ่ะตอนสามสิบกว่าปีที่แล้วนะมันมีทีมพากย์ไม่เยอะแล้วต่างคนต่างก็อยู่เป็นที่เป็นทาง
เสียงดัง
มีทีมช่องเจ็ดทีมช่องสามและการที่เราจะมาตั้งทีมใหม่เนี่ยเราตั้งใจไว้เลยว่าหนังเรื่องนี้ถ้าเหมาะกับคนอยู่ช่องเจ็ดเราจะโทรไปคุยเขาเลยอยู่ช่องสามโทรคุยเขาเลยอยู่ตรงไหนก็โทรคุยเลยเฮ้ยมันเหมาะกับตัวคุณนะถ้าคุณมาช่วยทำหนังมันจะดีขึ้นอย่างนู้นอย่างนี้เราจึงพร้อมจะเป็นพันธมิตรกับทุกคน คอมดิจิตอลพวกเนี้ยผมบอกนักพากย์ทุกคนว่ามันมาใหม่ๆนะเทวดาส่งมาให้พวกเรานะ เมื่อก่อนคุณพากย์ทั้งฉากผิดคำเดียวต้องถอยมาเอาใหม่ เดือดร้อนคนที่พากย์ก่อนหน้า คนพากย์ก่อนหน้านั่งจิกพรมขาหงิกเลยเฮียอย่าผิดนะมึงคำเดียวมึงรับให้ได้นะอย่าผิดนะถ้าผิดมึงมองหน้าทั้งห้องเลยนะ เขาจะฆ่าแกอย่านะมึงต้องอย่านะให้ทันก่อนถ้าอย่านะมึงยังไม่ทันเนี่ยไอคนที่พูดพากย์ก่อนหน้า เสียเอ้ยแม่คำเดียวยังไม่กูต้องมานั่งพากย์ใหม่ไง
สงครามต้องเกิดมันก็ต้องเกิดสิ ไม่เชื่อกันเลย
ผมเคยพากย์เรื่องเจ้าพ่อตลาดหุ้นช่องสามเนี่ยผมพากย์เจ้าเซาชิวอยู่เป็นผู้ร้าย เรื่องนี้มันสึกแล้วมันเล่นกับไอตัวคิ้วหนา เขาเรียกไอคิ้วหนาพระเอกอะแล้วมันมาเจอกันก็นั่งพากย์อยู่คนเดียวเลย แล้วเส้นเดียวอะไม่มีหลายเส้นอะแล้วมันเถียงกันทั้งเรื่องอะคิดดูสิ
ใครเปิดบูดโรงงานวะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะโชว์กันนักพากย์เล่าเล่นๆเป็นเกร็ดโชว์การเทคน้อยใครเทคน้อยเก่งเทคมากไม่เก่ง แต่ว่าทีมผมมันเทคไปเลยเครื่องเราพังก็ยกไปซ่อมไม่เป็นไรเอาออกไปให้มันดีใส่ก้อนไปถึงคนดูถึงเจ้าของหนังแล้วมันดี
เอาใครต่อดี ไอ้เตี้ยนั่นน่ะอ้าปากจะขบหัวใครอย่าหลบหลังชาวบ้านนะออกมาแล้วถึงคิวเจ็บแล้วมาแล้วมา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 
อ๋อผมเหรอ
เยอะโอ้โห
มาพี่
คนหรือเปรตมันนั่นน่ะ
เขาจะถามผมว่าน้องๆทุกคนมาขอวิชาทำงานทำภาคหนังให้ไงมันดีผมพูดคำเดียวรู้สึกกับมัน ผมแค่ว่าแค่คุณรู้สึกกับตัวละครที่คุณกำลังพากย์กับคำพูดที่คุณจะสื่อสารไปหาคนดูให้รู้สึกกับมันมันมันอารมณ์อะไรคุณก็ได้แล้วล่ะ พากย์หนังมันมีหลายอย่าง พากย์เป็นพากย์ได้พากย์ดี พากย์เป็นเด็กมาพากย์พากย์พากย์เป็นได้แล้ว พากย์ได้สามสี่เรื่องพูดคล่องพากย์ได้แล้ว แต่พากย์ดีอะ ต้องรู้สึกกับมัน ผมจะใช้วิธีการพากย์แบบลืมบอกไปนิดนึงผมจะใช้ความรู้สึกแบบคนดูหนังคนดูหนังนี่รู้สึกไหมว่า ถ้าคำมันทำอย่างนี้ปั๊บมันน่าจะแม่งน่าจะอย่างนี้หน่อยอะไรเงี้ยเราจะใช้ความรู้สึกแบบว่าเราเป็นคนดูหนังแล้วถ้ามันทำอย่างนี้อยากจะพูดแบบนั้นน่ะ เหมือนพูดแทนคนดู ในบทไม่มีเราก็บอกวันนี้ผมพูดอย่างนี้นะ
เออทำอะไร พวกเขาโกงสารพัดเลยอะทำไมไม่เป่านกหวีดนะฮะ เป็นกรรมการฉันไม่เป่า แล้วก็ผิดกฎอะสิจะเราไปตายหรือยังไงกันเล่า
เราต้องดูหนังเรื่องนึงประมาณ สามถึงสี่ รอบคนเดียวสามสิบปีดูมา ถ้าเป็นสักพันเรื่องผมดูเป็น สามพัน สี่พัน รอบอะไรอย่างเงี้ย มันเลยมันเลย อิ่มมากนะ นี่ใจเย็นหน่อยดิ และตั้งใจฟังฉันพูดด้วยนะ ฉันเปิดกระจกไม่ได้เลยเราเหลือแค่สองทางทำมาสามสิบเอ็ดปีสามสิบปีย่างสามสิบเอ็ดแล้วล่ะ สามสิบปีถ้าเป็นคนนี่ก็อืมนะ เบื่ออาชีพไหมอาชีพไม่เบื่อแต่มันอิ่มตัว สำหรับผมคนเดียวนะ คนอื่นที่เป็นนักพากย์เนี่ย พากย์แล้วก็ไป แต่ผมอยู่กับตรงนี้มาเนี่ย ทั้งรับหนังมาดูก่อนมาแบ่งตัว มาพากย์เองแล้วมานั่งดูแลคนอื่นมานั่งคุมมันทำให้อิ่มมากกว่าปกติในข้าวมื้อหนึ่งคนหนึ่งกินจานหนึ่งผมต้องกินถึงสามสี่จานอะ ยังรักมันอยู่นะอาชีพนี้แต่มันอิ่มตัวจนแบบว่า ไม่ทำก็ได้อะ เออทำพวกนำเข้าทั้งสินค้านำเข้าและส่งออกด้วย โอ้ยอดเลยแบบเป็นเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมส่งออกเนี่ยเบื่อไม่เบื่อหรอกรักมันนะอาชีพนี้เราอยากเป็นตั้งแต่เด็กๆเราอยากเป็นตั้งแต่อยู่หาดใหญ่เราก็อยากเป็นอาชีพนี้แล้วเราก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้ทำในสิ่งที่เรารัก เรารักมัน แต่เราคิดว่าเราก็คงจะไม่อยู่กับมันไปจนเดินขาเดินไม่ไหวไม่ได้ไปเที่ยวแล้วนะ เราก็ต้องแขวนสักวันหนึ่งไม่เกินอะไม่นานอะไม่นานปีสองปีนี่คงต้องแขวนละ ปีสองปีสามปีที่ผ่านมาผมก็ซ้อมแขวนมาตลอดนะเฮ้ยเราเคยมีงานเดือนละสามสิบวัน อยู่ๆมันเหลือยี่สิบวัน ปีที่แล้วเหลือสิบวัน เดือนที่แล้วเหลือห้าวัน เฮ้ยเราไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะฉะนั้นเมื่อถึงวันที่ต้องแขวนจริงๆผมว่าผมผมคงสบายอ่ะคงสบายเลยแหละ เมื่อแขวนจริงๆก็คงจะต้อง ไปอย่างมีความสุขเพราะเราไม่ติดค้างอะไรกับวงการละ
เฮ้ย บอร์ดมันเสียหรือยังไงกันวะ ทำไมไม่ขึ้นสักที
ไม่ใช่แล้ว
นะ
ไม่ใช่
ยังไม่เชื่ออีก
ทุกอย่างมันต้องมีเวลาของมัน เมื่อถึงเวลาก็แค่จดจำสิ่งที่ดีๆเอาไว้ บางสิ่งบางอย่าง มาทำใหม่ในชั่วโมงนี้อาจจะไม่ดีเท่าเก่าก็ได้ เหมือนผมเคยดูหนังหลายเรื่องตอนเป็นเด็กนะ โอ้โหโคตรมีความสุขเลย พอมาดูใหม่ทำไมมันเชยอย่างนี้วะ ของบางสิ่งบางอย่าง คุณจำสิ่งที่ดีๆอะไรก็จำไว้เถอะ ถึงเวลาก็เอาไว้คิดถึงกัน หลายคนที่ทำกับเราก็ล้มหายตายจากไปหลายคนละดีมทีมรุ่นแรกก็ตายไปหลายคนละ มันไม่มีอย่างนั้นอีกแล้วล่ะ เวลามันทำลายสมองเราทำลายปากเราให้มันช้าลงอะไรลงบางสิ่งบางอย่างทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เสียงมันก็โรยราไปแหบแห้งไปตามกาลเวลา ขอบคุณมากๆ จากใจเลยว่า อืม คนดูรักเรา เราเป็นแค่ตัวแทนอะรักเรานิดนึง รักหนังที่คุณรักมากๆ เราแค่เป็นคนสื่อสาร เสียงพูดจากจีนจากฝรั่งให้คุณดูแล้ว มีความสุขในแบบไทยๆ เราก็ทำเต็มที่ของเราแล้ว ผิดพลาดพลั้งไปขออภัย ถ้าดีก็ขอบคุณ ที่รักเรา
คนเราถ้าไร้ซึ่งความฝันจะฝันใครก็ไม่มีทาง กูเข้าใจมึงแล้วล่ะ กูเข้าใจมึงมากๆเลยนะ
เอาสิห้าสิบนี่เป็นค่าโลงคุณเอาไปเลยดิ
ไปซะคาร์เตอร์
ไม่ไปเว้ยลี ฉันทิ้งเพื่อนไม่ได้